สวัสดีค่ะ Welcome to Laddawan in Germany channel again. Yay! Good afternoon, everybody again. Don't be surprised what happened today. Why I make two video for you? Because of on the way I back home with my husband, and then we have a very interesting place. Then I think this is a good idea to show you all everything what happened here. ค่ะ Ja, du vielleicht du auch alles so überrascht, was passiert heute. This is zwei Video für mich, tun für dich. Ja, ist sehr interessant, weil wir, mein Mann und ich unterwegs zusammen and wir hat this Platz gefunden. Dann wir haben sehr gute Idee, muss zeigen dich all alles. ค่ะวันนี้นะคะเพื่อนๆ ใช่ค่ะวันนี้เป็นวิดีโอที่ 2 ในวันเดียวกันนะคะ จะดูว่ามันตื่นเต้นผิดปกติ ที่ตื่นเต้นไม่ใช่เหรอคะทุกครั้งที่แบบมีสถานที่ใหม่ๆ หรือว่ามีที่ที่แบบเพื่อนๆนึกไม่ถึงอะค่ะแล้ว Laddawan สามารถที่จะถ่ายให้เพื่อนๆได้นะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะจำเป็นต้องถ่ายสองวิดีโอในหนึ่งวันเพราะอะไรคะมันเป็นช่วงทางที่จะเดินกลับบ้านนะคะ ไม่ใช่เดินกลับบ้านที่เป็นทางกลับบ้านนะ แล้วมันก็ไม่ไกลจากเทเกอร์เท่าไหร่ แต่ว่ามันน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ที่เพื่อนๆนึกไม่ถึงว่า Laddawan จะมาทำที่นี่ แล้วเพื่อนๆก็นึกไม่ถึงว่าที่เบอร์ลินยังมีอยู่ แน่นอนค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะ ยังอยู่ในเบอร์ลินแต่ห่างไกลจากเมื่อกี้โรงงานทำเหรียญยูโรของ Germany มานิดนึงนะคะ ไม่นิดนึงหรอกค่ะประมาณสี่ป้ายรถเมล์กันละกันนะ ที่นี่คือที่ไหนใช่แล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องพูดมากนะคะ ที่มันน่าสนใจแล้วอากาศไม่แน่นอน ลมมาแดดมาอีกแล้วเดี๋ยวแดดเดี๋ยวลมเอาไม่ถูกเห็นไหมคะ Laddawan ถอดเสื้อหนาวไปแล้ว ก็ยังมีลมมาอาจจะต้องเย็นอีก โอเคค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อนๆ Laddawan จะทำโอเคค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาเดี๋ยวบอกแล้วอย่าตกใจนะว่าที่นี่คือที่ไหนโอเคค่ะ let's go los geht's ก่อนอื่นเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ เห็นข้างหลัง Laddawan ไหมคะ ตอนนี้นะคะ Laddawan หมุนให้ดูก่อนนะ ตอนนี้ Laddawan อยู่ในอาณาจักรแต่แตนแตนแตนแต่แตนแตนแตนตกใจแน่ๆถ้าบอกไป เพื่อนๆคะ Laddawan อยู่อาณาจักรโรงพยาบาลบ้าค่ะ เนี่ย <laughs> ตกใจใช่ไหมไม่ได้บ้านะยังปกติอยู่นะ เอาละไม่ต้องตกใจนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นอาณาจักรของโรงพยาบาลบ้านะคะ นั่นก็คือแฟนบอกว่ามันเป็นโรงพยาบาลของคนที่มีปัญหาทางสมองนะคะ ในอดีตอย่าตกใจปัจจุบันเลิกใช้ไปแล้วค่ะ มีแค่บางส่วนที่ใช้นะคะ ในอดีตนะนี่คือเรื่องราวในอดีตทั้งหมดเรานะคะ walk back นะคะmany many years ago wir laufen zurück viele viele Jahre นะคะ ข้างหลังนี้ที่เห็นนะคะ นี่คือคลินิกของหมอในอดีต หมอโรงพยาบาลบ้าค่ะ นี่คือคลินิกนะคะ คลินิกในอดีตเมื่อ 400-500-600 ปีที่ผ่านมานะคะ เพื่อแฟนบอกว่าเก่าเก่าไปแล้วชั้นภาษาไทยนะคะ เก่ามากๆเลยนะคะ Very very old sehr alt Gebäude, very old building, sehr alt Gebäude นะคะ sehr alt Gebäude นะคะนั่นคือตึกที่เก่าแก่มากๆนะคะ นี่คือคลินิกหมอในอดีตนะคะ ที่เป็นคลินิกโรงพยาบาลบ้านะคะ แล้วข้างหลังนั้นคือคลินิกของผู้ป่วย อันนั้นขอโทษไม่ใช่คลินิกเมาแล้วฉัน นั่นคือผู้ป่วยขั้นรุนแรงนะคะ นั่นคือตึกของคนที่ป่วยขั้นรุนแรงนะคะ โอเคค่ะนะอ่ะคราวนี้เดินต่อมาเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่คือเขตทั้งหมดนะคะ Laddawan ไม่ได้บ้านะบอกก่อนนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆอีนี่ทำวิดีโอจนบ้าไปแล้ว เข้าโรงพยาบาลไปแล้วไม่ได้บ้านะคะเพื่อนๆค่ะ แต่เราพามาดูกันนะคะ มาดูอดีตโรงพยาบาลบ้าของเบอร์ลินนะคะ เป็นอดีตนะ ปัจจุบันไม่ได้เป็นแล้วนะคะ ปัจจุบันโรงพยาบาลนี้เขายกเลิกไปแล้วไปย้ายไปอยู่ที่ตึกอื่นแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นตึกต่างๆที่คนบ้านะคะ เอาไว้รักษาคนที่มีปัญหาทางสมองอะ่ะ Laddawan ไม่ค่อยอยากจะใช้คำว่าคนบ้านะฟังแล้วน่ากลัวเนาะใช้เป็นว่าคนที่มีปัญหาทางสมองทั้งหลายแหละค่ะ แต่ว่าเป็นอาณาจักรใหญ่เลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวขอโชว์นิดนึงนะ แต่โอ๊ยโอ๊ยแต่ว่าขอโทษทีผูกเสื้อแจ็คเก็ตไม่แน่นนะคะ แต่ว่าไม่สามารถเข้าไปข้างในลึกๆได้นะคะ เพื่อนๆถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาทำได้แค่นี้นะคะเขาทำได้แค่นี้เลยนะคะ เดี๋ยวเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นเขตหวงห้ามนะคะ นี่นะคะ เพื่อนแฟนเดินเดินอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูเพื่อนๆคะเขาเรียกว่า Stadtplan นะนี่นะคะ แล้วดาวันเดินมาจากข้างหลังเห็นนะ เห็นนะคะ นี่คือเขตโรงพยาบาลบ้าในอดีต เห็นไหมคะเพื่อนๆ อาณาจักรโรงพยาบาลบ้าในอดีตนะ แล้วมาถึงตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆขาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะให้เข้าใจเขาเรียกอะไรนะ ภาษาเยอรมันเขาเรียกว่า Stadtplan นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆนะ ผูกแจ็คเก็ตไม่ดี แล้วมันก็หลุดนะ แล้วมันดันมาหลุดตอนที่ฉันทำวิดีโออยู่เนาะ เอาละค่ะ เข้าที่เข้าทางสักทีนะ เสื้อของฉันเนี่ย ขอโทษนะคะเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะ เอาล่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ดูแผนที่นี้นิดหนึ่งนะ นี่นะคะ เขาชื่อโรงพยาบาลนะคะ ชื่อ Vivantes นะคะ โรงพยาบาล Vivantes Network Network ก็คือ Network for Gesundheit Gesundheit ก็คือสุขภาพดี หรือเป็นชื่อโรงพยาบาลทั้งหมดนี้คืออาณาเขตของ Vivantes นะคะ ชื่อโรงพยาบาล Vivantes และนี่ทั้งหมดนี้นะคะ เป็น Stadtplan ก็คือแผนที่ เอาละค่ะ เราไปต่อเลย นี่นะคะ อาณาจักรของโรงพยาบาลบ้า เห็นไหมคะเพื่อนๆนะคะ แต่เป็นอดีตนะเพื่อนๆนะ Laddawan ขอใช้คำว่าอดีตนะคะ ปัจจุบันไม่ใช่แล้วนะ นี่นะ เดี๋ยวขอให้เห็นตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวเผื่อรถมา เห็นไหมคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่สามารถจะเดินเข้าไปลึกๆได้นะ ถามเจ้าหน้าที่แล้วเขาไม่อนุญาตนะคะ เพื่อนๆ เจ้าหน้าที่เขาไม่อนุญาตให้ลึกๆนะ เขาให้ถ่ายเฉพาะเท่าที่เขาบอกว่าเนี่ยให้คุณถ่ายขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดนี้ได้ อย่างว่าล่ะค่ะเยอรมันลิขสิทธิ์แรงทำอะไรก็ต้องถามเขาก่อนว่ามี limit แค่ไหน ลึกเกินไปก็ไม่ได้ แล้วมันก็ในโรงพยาบาลในเขตตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆอ่านแล้วดาวันเดินแล้วให้ดูฝั่งนี้ดีกว่า จะเห็นอาณาจักรชักสุดนะคะ นี่เป็นอาณาจักรของโรงพยาบาลวิเวนเทดนะคะ โอเคอ่ะเพื่อนๆมาดูฝั่งนี้นะคะ นี่นะคะ ยังมีบางส่วนที่ใช้ประโยชน์ได้อยู่นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ แล้วมันก็จะเป็นเหมือนกับนาฬิกานะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูเห็นไหมเห็นไหมนี่ Laddawan เดินมาจากข้างหลังนะ เอาละค่ะ Laddawan จะถ่ายเท่าที่ถ่ายได้นะ ตรงไหนที่เขาไม่อนุญาตไม่สามารถทำได้นะคะ เพื่อนๆต้องเข้าใจนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมเป็นเหมือนหอนาฬิกาด้วย เห็นไหมคะเนี่ย Laddawan เดินมาไกลๆก่อนนะ เห็นไหมพอเดินไกลๆเนี่ยจะเห็นเลยนะคะ เป็นหอนาฬิกา เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ยนะเดี๋ยว Laddawan ยืนตรงนี้ เห็นไหมเนี่ยมีหอนาฬิกาด้วย มีป้องไฟยาวๆด้วย เนี่ยเป็นป้องไฟนี่เป็นหอนาฬิกานะคะ และนี่เป็นรถของเขานะรถโรงพยาบาล โรงพยาบาลนี้ยังคงมีชื่อเสียงอยู่นะ เห็นไหมคะวิแวนเทดแต่ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะเขาย้ายไปแล้วนะคะสำนักงานใหญ่ของเขาย้ายไปแล้ว แต่ตึกใช้ได้แค่บางส่วน ตรงนี้นะคะเป็นโรงพยาบาลใหม่ในเขตนี้นะคะ นี่คือตึกใหม่ที่ทันสมัยนะ ที่ไม่ได้เป็นตึกเก่าแล้วนะคะ โอเคนะ Kann ich da dir โอเค เอาล่ะ ตรงนี้แฟนบอกว่าเขาให้ถ่ายได้ เมื่อกี้เลยมาหน่อยห้ามถ่าย เนี่ยนะคะ เพื่อนๆ แต่เดินเข้าไปข้างในไม่ได้นะ เขาไม่อนุญาตเขาให้เดินเขาให้ถ่ายไกลๆ มันเป็น Privat Privat ภาษาเยอรมันก็คือเป็นอะไรที่ส่วนบุคคลนะคะ คือให้ทำได้เท่าไหร่ก็ทำได้แค่นั้นแหละ คือเยอรมันเขาจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เขาจะไม่ใช่อนุญาตทุกอย่างนะ แล้วที่เหลือก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น Privat นะ ก็คือต้องทำเท่าที่เขาให้ทำนะ จะเสลอไปทำมากกว่านั้นไม่ได้เดี๋ยวมีปัญหา เอาละค่ะ แล้วเพื่อนๆดูฝั่งนี้นะคะ เพื่อนๆดูดีๆนะ นี่นะคะ นี่เป็นตึกใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ตึกใหม่นะ ที่เพื่อนๆเห็นนี่คือใหม่นะคะ นี่คือใหม่นะ ยังคงใช้ได้นี่ตอนนี้ใช้อยู่นะ แต่ใช้กับผู้ป่วยที่ไม่รุนแรง ถ้ารุนแรงจะส่งไปสำนักงานใหญ่ และนี่ตึกเก่าที่เลิกใช้แล้ว นะคะ ในเขตนี้นะ นั่นสามีเดินอยู่ขอแอบถ่าย นางเริ่มรู้ตัวอีกแล้ว ไม่รู้กลัวนักหนากับกล้อง นี่นะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ โอเคแล้วตะวันเดินตรงต่อไปเลยนะ เอาล่ะค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ เห็นไหมคะ จะเห็นความเก่า จะเห็นความเก่าของประตู นี่เป็นสำนักงานใหญ่เลยนะ ในอดีตนะไม่ใช่ปัจจุบันนะ ซึ่งหมอเหมอเขาย้ายกันออกไปหมดแล้ว แต่เขาเคยอยู่ในนี้ เห็นไหมคะ ประตูอะไรโบราณหมดเลย นะคะ อันนี้ตึกใหม่ที่กำลังใช้อยู่นะคะ อันนี้เป็นตึกใหม่นะคะ เพื่อนๆเห็นอยู่นะ นั่นนะคะนั่นนะแฟนขึ้นไปดู ข้างบนอยู่สังเกตการอยู่ เห็นอยู่นะคะ เอาล่ะ เราเดินมาถึงตรงนี้แล้วนะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นตึกใหม่นะคะ เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆเห็นอยู่นะ แล้วดาวันกลัวว่าเพื่อนๆจะไม่เห็นชัดอันเนี้ย เดี๋ยวนะคะไอ้เสื้อชั้นนี้กันนะ เอาไม่อยู่กับมันเนี่ย โอเค ตรงนี้นะดาวันไม่สามารถ เดินเข้าไปลึกได้นะคะ เพื่อนๆ แต่เดี๋ยวจะโชว์ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆดูนะ เนี่ยแหละค่ะ เนี่ยแหละค่ะ เอาละค่ะ แล้วดาวันจะเดินไปข้างหน้าแล้วนะ เพื่อนๆดูนะคะ ตรงนี้น่าสนใจแต่เดินลึกไม่ได้นะ ก็อย่างที่บอกแหละค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เพื่อนๆดูนะDas war macht ein Unterschied เห็นไหมคะ มีรูปหมอ เห็นไหมนี่คือรถโรงพยาบาลนะคะ Dear bitte eine Minute ใช้สามีหน่อย <laughs> วันนี้กล้าแล้วเว้ยกล้าแล้วเว้ยเอาซะหน่อย เอาซะหน่อย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆจะเห็นนะ เนี่ย Wir warten ist เห็นไหมคะ จะมีรูปพยาบาล จะมีรูปหมอรูปต่างๆ นี่เป็นโรงพยาบาลนะคะ เป็นรถโรงพยาบาลนะ ของคนที่มีปัญหาจริงๆ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่คือทางนี้ตึกนี้เขาให้ไปได้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ แล้วดาวันเดินลึกไม่ได้นะ แล้วตรงนี้ เป็นสะพานในอดีตนะ จากตึกนี้ หมอจะเดินนะคะ แดดส่องหน่อยนะเพื่อนๆ เอาไม่ถูกกับอากาศเดี๋ยวแดดมาเดี๋ยวแดดไป นะคะ หมอจะเดินข้าม สะพานนี้ไปยังตึกนั้น นะคะ โอเค เนี่ยเพื่อนๆเห็นอยู่นะคะ และดาวันพยายามให้เห็นอยู่นะ คือเอาไม่ถูกกับอากาศเขาค่ะ เดี๋ยวก็สว่างเดี๋ยวก็มืด แล้วมันจะเป็นลมกับอากาศแล้วเนี่ย นี่นะคะ เพื่อนๆดูฝั่งนี้เนี่ยเห็นไหมเห็นหรือยังเห็นถึงความเก่าไหมคะเขาห้ามเข้านะคะเห็นไหมมีรัฐบาลเคยบอกแล้วที่ดอยช์แลนด์เนี่ยอะไรที่ห้ามเขาจะมีเส้นแดงๆกั้นไว้เลยห้ามเพราะเป็นโรงพยาบาลบ้านในอดีตนะคะปัจจุบันย้ายสำนักงานไปแล้วแต่ยังคงมีรถมีอะไรแล้วตึกนี้ตึกสีขาวนี้ที่มีรถโรงพยาบาลอยู่เนี่ยตึกนี้นะคะเขายังพอมีใช้ได้อยู่นะคะยังพอมีใช้ได้อยู่นะ เอาล่ะคราวนี้ เราเห็นข้างๆ นี่นะคะและตะวันเดินมาแล้วนะ เราเห็นข้างๆเราเห็นด้านหลังนะ Dear ein bisschen ich laufe in ihr ein bisschen ein bisschen Nein oh my god จะเดินเข้าไปฝั่งโน้นเนี่ยค่ะแล้วตะวันจะเดินเข้าไปทางด้านนี้เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆแฟนบอกว่าถามเจ้าหน้าที่ไม่ได้เขาไม่อนุญาตอ่ะไม่เดินก็ไม่เดินเอามาทางนี้เลย นะคะ นี่ไง คราวนี้ เราจะมาที่ตรงหน้าเลยค่ะ รอบๆของโรงพยาบาลนะคะเพื่อนๆ นายโอเคห้ามเลยได้ยินคำว่า nein ไหมคะคือสามีก่อนที่จะให้ทำนี่เขาก็เป็นเขาคนเยอรมันอะเนาะเขารู้จักกฎระเบียบประเทศเขาดีอะเนาะเขาก็ถามพนักงานแล้ว อ๋อเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้ตรงนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็น privat และดาวันต้องขอโทษด้วยไม่สามารถโชว์ให้เพื่อนได้เห็นจริงๆเอาล่ะค่ะตรงนี้ล่ะค่ะไฮไลท์ของเขาไฮไลท์อะไร นี่คือด้านหน้าของโรงพยาบาลนะคะเพื่อนๆตรงนี้ดาวันเดินมาใช่ไหม นี่ค่ะ นี่ค่ะด้านหน้าเลย เพื่อนๆเห็นชัดไหม แดดมาอีกแล้วฉันละเอาไม่ถูกกับแดดจริงๆเลย คือเดี๋ยวพอมืดเดี๋ยวค่ำเดี๋ยวก็อะไรของเขาก็ไม่รู้เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ทางนั้นตันแล้วนะคะและตะวันเดินไปไม่ได้แล้วนะ อย่าโอเคแฟนบอกเดินไม่ได้แล้ว ตันแล้วจะจบที่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆจะจบที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะคะเพื่อนๆขานี่คือทางหน้าของประตูของทางเข้าโรงพยาบาลนะคะ นี่คือทางด้านหน้าของ เข้าโรงพยาบาลเลย ประตูหน้าของ โรงพยาบาลเพื่อนๆดูนะ แล้วดาวันจะหมุนให้ดู มาจากทางด้านหลังใช่ไหมคะ นี่คือทางด้านหน้า ของโรงพยาบาลบ้าในอดีตขอย้ำอีกครั้งว่าในอดีตนะปัจจุบันเขาย้ายสาขาไปแล้ว นะคะ เอาละเพื่อนๆเห็นแล้วนะ เอาละ แล้วดาวันจะ บางคนบอกว่าขอเห็นชัดกว่านี้นะ อ่ะ เดี๋ยวแล้วดาวันจะเดินจากตรงนี้ เห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่นะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่คือทางเข้าประตูใหญ่แล้วนะเอาล่ะเราก็จะได้ล่ำลากันตรงนี้ละ นะคะ นี่คือทางเข้า ประตูใหญ่ของ โรงพยาบาล จะพูดว่าโรงแรมบ้าไปแล้วฉัน <laughs> นะคะ นี่คือทางเข้าตรงนี้ที่เห็นนะคะเพื่อนๆ นี่นะ นี่คือประตูใหญ่เลยนะคะนี่ทางเข้าโรงพยาบาลนะคะ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นิดนึง และนี่คือลานอาณาจักรของเขา เพื่อนๆจะเห็นเป็นสวนใหญ่เลย อดีต คือที่จอดรถนะคะเพื่อนๆ อดีตคือที่จอดรถของผู้ป่วยของญาติโยมผู้ป่วยพาผู้ป่วยมาโรงพยาบาลนะคะ นี่นะ Laddawan หมุนให้ดูชัดๆเลยนะ เอาเริ่มแล้วนะ อีกรอบหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ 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 คือเขตโรงพยาบาลที่แท้ทรู นะคะ นี่แหละค่ะ คือเขตโรงพยาบาล คนบ้านะ Laddawan พูดตรงๆเลย เพราะว่าไม่รู้จะใช้ศัพท์อะไรให้เพื่อนๆได้เข้าใจ ตรงกัน บางทีเพื่อนๆจะบอกทำไม แหมพูดซะรุนแรง คือจริง ๆ แล้วนะคะ เพื่อนๆ Laddawan ไม่ได้พูดอะไรให้รุนแรงนะแล้วหรือว่าไปบูลลี่อะไรไม่ใช่นะอย่าเข้าใจผิดนะ เราพูดความจริงแบบตรงไปตรงมา คือแปลเป็นภาษาไทยแล้วมันรุนแรง แต่มันคือโรงพยาบาล คือง่ายๆ แฟนอธิบายว่ามันคือโรงพยาบาลคนมีปัญหาทางสมองอะแล้วจะให้ Laddawan แปลยังไงล่ะคะ ก็คือคนมีปัญหาทางสมองร่างกายเขาไม่ได้อะไร แต่ปัญหาสมองเขาเยอะมากนั่นก็คือคน คือทำอะไรเขาก็ไม่รู้ตัวเขาไม่รู้เรื่องนะคะ นั่นก็คือคนมีปัญหาทางสมองเบรนนะคะ นั่นก็คือนั่นแหละบ้านเราเรียกกันแบบภาษาบ้านๆนะคะไม่ต้องให้แบบนะลีลากันมากเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะล่ำลาได้ให้เห็น เห็นไหมคะ ความเก่าของเขานะคะ จะมีไม่ใช่ไอ้ที่เห็นนี้ดำๆนี้ไม่ใช่หยากไย่นะคะ เพื่อนๆและคงบอกว่าเอ๊ะนี่มันหยากไย่หรือเปล่าไม่ใช่หยากไย่นะเพื่อนเขาเป็นเถาวัลย์นะคะ ในบ้านเราแล้วดาวันไม่แน่ใจว่ามีไหมแต่พอตึกมันนานๆเข้านะคะ เพื่อนๆมันจะมีเถาวัลย์เนี่ยม้วนม้วนม้วนขึ้นไปตามตึกหมดเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นตึกเก่า ทั้งหมดด้านหลังที่ Laddawan ให้เห็นนะ ไม่ว่าจะเป็นคลินิกหมอ คลินิกหมอใหญ่หมอเล็กนะคะ ที่ผ่านๆมาทั้งหมดนั้นนะเป็นคลินิกหมอที่พักหมอนะในอดีตนะคะ ปัจจุบันเป็นตึกร้างไปแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้ทำให้มันพังหรืออะไรนะ ยังคงใช้ประโยชน์แบบที่มันเล็กๆน้อยๆได้บ้างนะคะ แต่จะมีตึกขาวๆที่มีรถโรงพยาบาลตรงนั้นแหละ อันนั้นเขายังใช้ประโยชน์อยู่สำหรับผู้ป่วยที่พอรักษาได้ไม่รุนแรงนะคะ แต่ถ้าใครเป็นหนักแล้ว หรือเป็นแบบในอดีตต้องเข้าออกเข้าออกตลอดเวลาเนี่ยเขาจะไปอีกสำนักงานหนึ่งเดี๋ยวจะถามแฟนอีกทีว่าสำนักงานนั้นย้ายไปอยู่ตรงไหนนะคะเขาจะไปปลูกเขาปลูกโรงพยาบาลใหญ่ไว้ที่นั่นนะคะ แล้วก็สำนักงานอยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้นคนที่อาการหนักนะคะ เหมือนในอดีตที่เข้าออกเข้าออกทางประตูนี้นะเขาอยู่ที่นั่นกันแล้ว แต่ปัจจุบันตึกทั้งหมดส่วนใหญ่เนี่ยทั้งหมดเลยนะคะ ยกเลิกหมดแล้ว กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปแล้วนะคะ ตอนนี้มันช่วงโควิดด้วย แล้วก็ล็อกดาวน์ด้วย แล้วอากาศเขาก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเนี่ยอย่างที่ทำเห็นไหมคะลมมาอีกแล้ว เมื่อกี้แดดมาไหมขณะที่ตะวันเดินแดดส่องหน้าตอนนี้แดดหายแล้ว มืดแล้วฝนจะตกฟ้าจะร้องเอาไม่ถูก ก็เลยมีคนมาเที่ยวน้อย แต่ถ้าอากาศดีอะไรดีนะคะ Laddawan บอกเลยว่าคนมาเที่ยวเยอะ ปัจจุบันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่จำกัด ภาษาเยอรมัน ภาษาอังกฤษเรียก limit ใช่ไหมคะ limited แต่ภาษาเยอรมันเรียกว่า befrist นะคะ เขาจะไม่ได้ให้เที่ยวไปหมดนะ แต่เขาจะ befrist เป็นสถานที่สถานที่ เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆ วันนี้ Laddawan ทำวิดีโอ 2 วิดีโอเลยนะ วิดีโอแรกก็คือโรงงานผลิตเหรียญของเยอรมันเหรียญยูโร ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกเหรียญแข่งขัน หรือเหรียญเงินที่เราใช้เป็นเงินยูโรนั่นแหละค่ะนะคะ แล้วผ่านมาสักสี่ป้ายรถเมล์ได้นะ Laddawan เทียบอย่างนี้กันแล้วกัน มาถึงโรงพยาบาลบ้าในอดีตนะคะ นี่คือลานทั้งหมดเลยนะคะ ของโรงพยาบาลบ้าในอดีต ที่ปัจจุบันเขาย้ายสาขาไปที่อื่นแล้ว มีแค่บางตึกที่ใช้ได้ข้างในอย่างที่เพื่อนๆเห็นแล้วค่ะ มีทั้งตึกใหญ่ตึกเล็กคลินิกใหญ่คลินิกเล็กของหมอที่รักษาคนบ้าในอดีต นะคะ Laddawan หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขนะคะ แล้วก็คงรู้สึก überrascht นะคะเซอร์ไพรส์สำหรับวันนี้ที่ Laddawan ทำนะคะ วันนี้ Laddawan ดีใจและมีความสุขที่ได้นำเสนออะไรแปลกๆ ที่บริษัทท่องเที่ยวไม่สามารถจะเสนอให้เพื่อนๆได้เห็นได้ หรือเพื่อนๆที่มาที่ประเทศเยอรมันหรือมา Berlin แล้ว ไม่เคยได้มารู้เลยว่าเอาที่นี่เขามีโรงพยาบาลบ้าแบบนี้เหรอ ที่นี่เขามีโรงงานผลิตเหรียญแบบนี้เหรอคะพยายามนะคะคอนเซปต์ของ Laddawan ก็คือ จะไม่ให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นในสิ่งที่จำเจ หรือเคยเห็นมาจากที่อื่นแล้ว เพื่อนๆจะหาไม่ได้จากที่อื่นนะคะ นอกจากจากช่องของ Laddawan I do wish everyone so enjoy, so happy. You are so awesome, you're so amazing. Follow my video. Ich bin sehr glücklich, sehen all alles für dich. Ich glaube, du all alles sehr bin glücklich für mich auch. วันนี้สำหรับวันนี้นะคะ เราจะจบกันที่หน้าโรงพยาบาลบ้า แต่เราไม่ได้บ้านะคะ Laddawan ก็ไม่ได้บ้านะคะ โรงพยาบาลบ้าเก่าในอดีตนะคะ โควิดไปแล้วนะคะ สถานการณ์ดีขึ้นนะคะ เพื่อนๆจะมาเที่ยวตามรอยช่องของ Laddawan ได้เลยนะคะ เพื่อนๆจะรู้สึกว่าไม่เห็นกับตาแล้วมัน Amazing กว่าที่คิดมากเลยนะคะ สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้ของที่นี่นะคะ ตึกเขาจะสีเดียวกันหมดเลยนะคะ สีเหลืองเหมือนกันนะคะ แล้วก็รูปแบบเดียวกันหมดเลยนะคะ ชื่อโรงพยาบาลอย่าลืมนะคะไฟเทสนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริง ๆ ที่ยังคงเมตตายังคงติดตาม ยังคงไม่เบื่อ ยังคงเป็นแฟนคลับของ Laddawan สัญญาค่ะ สิ่งใหม่ๆ แปลกๆ อะไรที่มันหาไม่ได้จากที่อื่น อะไรที่คนอื่นเขาไม่ได้นำเสนอนะคะ ช่อง Laddawan จะเป็นช่องแปลกใหม่สำหรับเพื่อนๆ คุณจะได้เห็นทุกอย่างที่คุณไม่เคยเห็น และที่สำคัญนะคะเพื่อนๆคะคอนเซปต์เดิมค่ะ เราเที่ยวด้วยกันนะคะ เหมือนเรามาด้วยกันเราเที่ยวด้วยกัน What I see you can see. What I have experience you have experience together นะคะ We can see him zusammen. We have this Das ist gleiche Erfahrung zusammen auch. โอเคค่ะสำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับแฟนคลับนะคะ แล้วดูแล้วกันว่าวิดีโอหน้าLaddawanจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ แล้วมีประสบการณ์อะไรที่Laddawanสัญญาไว้ แต่ว่าเดี๋ยวมีโอกาสแล้วจะมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณจริงๆ มาจากวันที่หน้าโรงพยาบาลบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen. Tschüss.